สวัสดีครับนะครับวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับในรายวิชาพละศึกษานะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนเรื่องการเคลื่อนไหวแบบมีอุปกรณ์นะครับ วันนี้ครูก็มีอุปกรณ์หนึ่งอย่างนะครับคือลูกวอลเลย์นะครับ ใครไม่มีก็ไม่เป็นไรครับไม่ต้องไปซื้อนะครับให้ดูแล้ว พอมีเวลาเมื่อไปเจออุปกรณ์ค่อยฝึกก็ได้นะครับ อย่าไม่ต้อง ไปซื้อนะครับให้เปลืองตังค์เนาะ ถ้าใครมีอยู่แล้วก็ฝึกได้หรือมีอุปกรณ์ อย่างอื่นที่คล้ายวอลเลย์บอลหรือจะมีฟุตบอลหรือลูกอะไรก็ได้ลูกบาสลูกอะไรก็ได้นะครับที่บ้านอาจจะมีหลายคนอาจจะมีหลายคนไม่มีก็ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับก่อนอื่นทุกครั้งนะครับเราก็จะมีการยืดเหยียดเนาะ เดี๋ยววันนี้ครูก็จะยืดเหยียดจาก ข้างบนลงล่างนะครับ เดี๋ยวนะครับวันนี้เราก็จะเริ่มการยืดเหยียดกันเลยนะครับเดี๋ยวครูจะยืดก่อนนะครับเอามือประสานกันยืด ยืดนะครับแล้วก็บิดไปทางด้านซ้ายก่อนนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับ หมุนไหล่นะครับหมุนไหล่ไปข้างหน้าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบหมุนกลับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ พับคอนะครับพับคอหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครับก้มเงยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับแยกขาออกแยกขาปลายเท้าชี้ไป ด้านที่ไปนะครับ ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเปลี่ยนข้างนะครับเปลี่ยนข้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับ ต่อไปพับเข่านะครับเข่าไม่หมุนนะครับต้องพับนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับแยกขาออกแล้วก็แตะพื้นนะครับขาทั้งสองข้างต้องตึงนะครับ มือแตะพื้นนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ครับ นะครับวันนี้นะครับเราก็จะเริ่มเลยนะครับการ เคลื่อนไหวแบบมีอุปกรณ์นะครับวันนี้จะเคลื่อนไหวโดยลักษณะ การกลิ้งบอลก่อนนะครับฝึกการเคลื่อนที่ไปกับอุปกรณ์ เคลื่อนที่ไปกับบอลนะครับเราจะใช้นิ้วหรือฝ่ามือในการเคลื่อนที่นะครับเอาข้างที่ถนัดตัวเองนะครับใครถนัดซ้ายก็ซ้ายใครถนัดขวาก็ขวานะครับ ในการ เคลื่อนที่นะครับ ครูก็จะตั้ง marker ไว้นะครับหนึ่งจุด แล้วก็จุดที่สองจะเพิ่ม advance ขึ้นนะครับเดี๋ยว วันนี้จะเป็นการเคลื่อนที่ไปกับบอลกับ การตีบอลนี่คือ อย่างที่สองก็คือการทุ่มบอลนะครับเราจะเคลื่อนที่ไปกับบอลเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราจะ เริ่มอย่างที่หนึ่งก่อนนะครับอย่างที่หนึ่งนะครับการเคลื่อนที่ไปกับบอลนะครับ การโดยการกลิ้งนะครับดูเริ่มจุดนะครับ หลายคนนะครับให้มันไปกับบอลนะครับให้บอลอยู่กับเราตลอดไม่ใช่กลิ้งยาวอย่างนั้นไม่เอานะครับเราต้องเคลื่อนที่ไปพร้อม ลูกบอลนะครับแล้วโดยการเคลื่อนที่นะครับจะใช้เป็นการผลักไปข้างหน้านะครับผลักไปเรื่อยๆนะครับ control บังคับลูกบอลให้ได้นะครับ control บังคับ ครับให้ได้ แล้วก็เคลื่อนที่นะครับ ให้ถึงจุดหมายนะครับ ถือว่าเสร็จนะครับมาดูอย่างที่สองนะครับอย่างที่สองในการตีบอลหรือทุ่มบอลหรือผลักบอล แล้วแต่ที่เราถนัดนะครับเราจะตีอย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่นะครับหรือเราจะผลักลงอ่าผลักลงนะครับ เดี๋ยวครูจะใช้ในการผลักนะครับ ง่ายต่อการบังคับบอลนะครับเราก็จะผลักไปข้างหน้า ผลักไปข้างหน้านะครับมันถึงจะไปข้างหน้าถ้าเราผลักอยู่กับที่มันก็จะไม่เคลื่อนที่นะครับเราก็จะผลักบอลไปข้างหน้าอ่าผลักหน้าถ้าคล่องก็เริ่มเร็วขึ้น เร็วขึ้นนะครับ อ่า ก็ปึ๊บ เห็นไหมครับ อ่า หลายคนอาจจะมองว่าง่ายนะแต่ถ้าเราไม่เคยทำมันจะทำยากนะครับ เดี๋ยวเราจะมาจุดที่สองจุดที่สองนะครับเราจะมี ซิกแซกเนาะ เราจะเริ่มจากท่าที่หนึ่งก่อนนะครับท่าที่หนึ่งโดยการกลิ้งเนาะกลิ้ง บังคับไปตามทิศทางที่เราต้องการนะครับ นะครับเดี๋ยวกลิ้งก่อนนะครับกลิ้งไปถึงจุดเราก็จะซิกแซกไปตามนะครับ บังคับให้ไปให้ได้นะครับ อ่าเราต้องบังคับ อ้อมนะครับอ้อมบังคับให้ได้ อ่าแล้วก็บังคับกลับนะครับไม่ใช่กิ้งยาวเนาะ ปึ๊บ อ่า มาดูการ ทุ่มบอลหรือตีบอลนะครับแล้วก็บังคับเหมือนเดิมนะครับ ครับให้ไปตามทิศทางที่เราต้องการให้ได้นะครับ อ่าเดินให้ได้ อ่า เดินตามนะครับแล้วก็วิ่งก็ได้ถ้าใครคล่องก็วิ่งนะครับ อ่านะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราก็ จบการเรียนแล้วนะครับให้นักเรียนไปฝึก ที่บ้านนะครับ สำคัญเลยนะครับถ้าใครไม่มีอุปกรณ์ตัวนี้นะครับไม่ต้องไปซื้อนะครับ เอาเฉพาะคนที่มีนะครับวันนี้ก็ จบการเรียนเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ